ดีใจนะครับ ไม่ได้เจอพี่เอกกี้นานมากแล้วครับ ก็วันนี้ได้เจอพี่เอกกี้สักทีนะครับ คิดถึงครับ รู้ว่าต้องมีนะ ไม่มีทางที่ไม่มีอยู่แล้ว รู้สึกว่าแบบเงียบๆแต่เนี่ยน่าจะเตรียมตัวอะไรกันมาเยอะเลย
ตายแล้วตายแล้ววี บ้านเรียบร้อยหรือยังนี่
เนี่ยผมเช็ดกระจกอยู่
อุ้ยเอาเช็ดอย่างนั้นได้ยังไงวีรู้ไหมว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เนี่ยนะฉันเนี่ยจองตัวคิวยากมาก
ผมได้ยินทีมงานบอกว่าจองคิวข้ามปีเลยพี่
ฉันจองเองเลยข้ามปีดิวเองเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คความเรียบร้อยของบ้านเราให้ได้นะวีอย่าให้บกพร่องผิดพลาดไปเป็นอันขาด
ได้ผมก็ตึงแล้วนะ
แกเตรียมอะไรมาให้เนี่ยวันนี้ บอกไปแล้วว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราเนี่ยเป็นสายปาร์ตี้ขาแดน
ผมเตรียมบรรยากาศข้างในฮะวันนี้เราปิดบ้านนะฮะเอกกี้ซอย 31นะฮะแล้วเนรมิตให้มันกลายเป็นเทคเดี๋ยวนี้ก็ยังเที่ยวกันอยู่ป่าวะ
อุ้ยเทคเออมากเลยอะวี
ยังมีฟลอร์อยู่ไง
อ๋อนี่แล้วฉันเห็นว่านี่แกเตรียมรถอะไรมาวี
ใช่พี่เป็นรถที่เราจะไปรับแขกรับเชิญเป็นลิมูซีน
พาขึ้นรถลิมูซีนเลยดีกว่า
ไปฮะ
แกแบบจะไปหาแขกรับเชิญอ่ะไม่เหมารถหน่อยเหรอวี มา Let's go ค่ะไปเลยเฮ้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 ย
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคุณพี่
พี่ครับ
stop stop
เห็นแขกรับเชิญบ้านเอกกี้ซอย 31ไหมครับพี่
ใครครับ
แขกรับเชิญบ้านเอกกี้ซอย 31
ไม่ทราบเหมือนกันแล้วเห็นรถลิมูซีนไหมครับที่มารับไปครับ
เจ๊ลิมูซีนเจ๊คุ้นๆป่ะ
ออกไป
เจ๊คุ้นๆป่ะ
พี่เป๊ก
นี่
พี่เป๊กของฉันสงสัยอะไรหนังหน้าโง่
จะถามทางอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้
พาขึ้นรถสิรออะไรเล่า
เชิญครับลิมูซีน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ลิมูซีน ไป
กลับขึ้นบ้านพี่เป๊ก
สถานีต่อไปบ้านเอกกี้ซอย 31ครับผม
ตีหัวเข้าบ้านเฮ้ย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 
โอ้ย มาเชิญครับพี่เป๊ก
ค่ะขอบคุณเพื่อนๆค่ะ คุณ นางวี
เรียกผมเหรอฮะ
นี่เพื่อนๆปิดเพลงก่อน เพื่อนปิดเพลงก่อน คุณทำอย่างนี้แขกรับเชิญดิฉันได้ยังไง
รถลิมูซีน
รถลิมูซีนคุณดูสภาพหน้าแขกรับเชิญดิฉันเหงื่อแตกตั้งแต่2 นาทีแรกของรายการ
พิธีกรก็เช่นกัน
อย่างนี้ไม่ได้นะวีเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปปาร์ตี้เย็นๆต่อดีกว่า
ได้เลยได้เลย
คุณแม่เอกกี้รออยู่
โอเคครับไป
เชิญค่ะ
ครับ
วิ่งครับ ร้อนมาก
พี่วีแกอยู่ข้างนอกก็ได้
เพลงมา
เพื่อน
เพื่อนนี่ตัวจริง
เพื่อนดิโหเพื่อน
อ๋อ
นี่มาหาคุณแม่ดีกว่า
ร้อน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 
เชิญครับ
คุณแม่รออยู่อุ้ย
ร้อนมากเลย
เชิญฮะ
คุณแม่จัดบ้านอุ้ยคุณแม่ทำตัวเหมือนไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้โหบ้านน่ารักจังเลยอ่ะ
ทำตัวเหมือนไม่รู้ว่าจะมา
โอ๊ยไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วก็ สลับไปสลับมาเสร็จตั้งนานแล้วก็ไม่
ไม่ได้แล้วเราไปหาคุณแม่กันดีกว่าครับพี่เป๊ก
มาแล้วโอ้
โอ้
ยมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
เป็นไงฮะอ๋อ ไม่ได้เจอตั้งเล
สบายดีนะ
ยสบายนี่
ขอ นั่งหน่อย
ขอกอดบ้างดิคุณแม่
อุ้ยทำไม เหงื่อ
เหงื่อเยอะไหม
ทำไมเหงื่อสมกายอ่ะ
เหงื่อสมกายเพราะเมื่อกี้
เอาลิมูซีนไปรับม
เต้น
เอาลิมูซีน
า
อ๋อรายการเราต้องเลมูซีนสิจ้า
คุณแม่ไม่ได้เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ แม่นั่งหันหลังอยู่ใช่ไหม
สาบานสาบานอ่านนะ
เชิญครับ
เป๊กโอ้ยต้อนรับเป๊กเข้าสู่เอกกี้ซอย 31
ครับผม เย้ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวลาเป๊กทำอะไรเนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์ตลอดเลยนะ
จริง
ใช่
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แต่นี่ไม่ได้ต้อนรับพี่เป๊กคนเดียวนะต้อนรับปิกกี้ด้วยป่ะ
ทำไมอ่ะ
พิกกี้ครับ
ฮะ
นี่ไง
พิกกี้โอ้โหมีเตรียมไว้ให้ด้วยครับ
เออ
ปิกกี้
ใช่ไง เป็นลายเส้น
ปิกกี้นี่
เป็นลายเส้นของเรา
ของเขาเลย
เอาเหรอ
ครับเป็นแบบเขาเรียกว่าตัวการ์ตูนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับผม
ซึ่งวันนี้พี่เป๊กเอามาให้พวกเราทุกคนเลย
ได้ครับอยากได้ก็เอาไปเลย
จริงเหรอจริงเหรอ
ของใครก็ไม่รู้พี่เป๊กบอก
หายากนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีแล้วครับ
ใช่ไง
Limited Edition
พี่เอา
Limited Edition
ไหนๆก็ไหนๆเอาตัวนี้
ทีมงานเราเจ้าของปิกกี้เหงื่อแตกแล้วตอนนี้เหงื่อแตกแล้วนะฮะ
มีเหรอครับคนไหน
บอกเลยว่าเป๊กนะความฮอตก็ยังไม่เสื่อมคลายยังยิ่งมาก
อยู่นู่นฮะ จริง
ใช่
ขึ้นมากขึ้น
ที่สุดของที่สุด
มีฉายา
ฉายาอะไร
ต้องบอก ฉายาอะไร
เป๊กห้างแตก
เฮ้ยไม่ขนาด
เออ
เป๊กสนามบินแตกอย่างเงี้ย
นั้น ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นครับ
เออ
ไอวีฉี่แตก
ฉีดแต่
ไม่เอาเพราะไป
เอาเหรอ
เอาพร้อมไปคุณแม่
ไม่ได้เหรอ
ต้องเป็นอีวี
เยี่ยวแต่
ไม่ได้โอ้
ไปดีกว่า
คล้ายๆกัน
เยี่ยวแต่
คิดไหมว่าวันหนึ่งแบบว่าเราจะสามารถสร้างปรากฏการณ์หลายๆอย่างให้เกิดขึ้นได้
ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันเนาะว่าแบบอยู่ๆจะได้มารับความนิยมตอนแก่
เป๊ก เพราะเราก็รู้จักกันตั้งแต่
ตอนมีอายุเยอะ
ไม่ตอนวัยรุ่นก็โอ้โหโด่งดังทุกเพลงนะตอนที่เป็นดีเจอะ
ครับ ก็นิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็
อืม
ไม่เท่าช่วงนี้อะไรครับ
ไม่เท่าตอนนี้
โหตอนนี้
ไม่กล้าพูดคุย
โหแอร์เคยเห็นวันนั้นไปงานที่มีแบบว่าเซ็นทรัลเวิลด์จำได้เลย
ยังไง
Central World ครับ
อืม
แล้วก็แบบว่าตอนนั้นกำลังทำงานอยู่กำลังจะกลับเชื่อไหมเหล่านุช
อืม
เต็มแบบว่าลานจอดรถไปหมดเลย
ครับผม
ยังไง
เหล่านุชน่ารักมาก
ปล่อยลมยางอยู่ปั๊บ
บ้าเหรอ
แม่
มายืนรอแบบพี่เป๊กเต็มไปหมดเลยอะแล้ว
อ๋อครับผม
ครับ
ก็แต่ละคนน่ารักมากคือมีเก้าอี้ของตัวเองมา
ใช่
อืม
มีเก้าอี้ต่อตัวมาเพื่อจะถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับ
ขนาดนั้น
ขนาดนั้น
ใช่
โอ้
พกเก้าอี้มาจากบ้านมีโต๊ะมีทุกอย่างเพื่อที่จะถ่ายรูปพี่เป๊กนี่เลนส์กล้องยาวงี้
เออ
วีรกรรมของแฟนคลับที่แบบว่าอย่างเงี้ยมีอะไรเล่าให้เราฟัง
เนี่ยเหรอคือเขาจะมีทีมกล้องกระบอกข้าวหลาม
อ่ะ
หรอที่แบบ
คืออย่างเงี้ยกล้องยาวอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วเราเห็นทีมนี้มาแล้วเราก็โอ้ต้องทำใจแล้วเพราะถ้าเกิดเราไปตามดูรูปเนี่ย
ครับ
จะเห็นทุกอนูรูของคนของเรา
มาก
หรอเพราะมันเลนมันชัดมากเลนเทพ
คือเลนส์เขาขนาดนั้นน่ะ เลนส์มันเราซูมได้ถึงไหนเลยพี่
แม้แต่เขาก็ต้องเลือกรูปแหละเขาต้องเลือกรูปเราดีๆแหละเขาแกล้งเรา
ใช่เราก็ต้องวอนทุกคนช่วย
ใช่ไหม
retouch ให้ก่อนนะครับก่อนจะเอามาลงนะครับ
อ่า นิดนึงนะฮะนิดนึงเนาะ
แต่เรานุชน่ารักนะ อย่างจัดดีเจอยู่จะมีแบบน้องที่เป็นนุชน่ะ
น่ารัก
ขอเพลงมีเอาของขวัญมาให้มีแบบเอาขนมขนมนมเนยมาให้หล่อดีเจนะ
อืม โอ้นี่ได้จริงได้จริงเหมือนกัน
ใช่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 
ใช่ไง
เขาเรียกว่าเป็น food support อะไรเงี้ยคือเขาอยาก
เยอะมากเยอะมาก
เออ
อยากจะเอาขนมมาให้พี่ๆที่ทำงานด้วยหรือว่าเวลารายการที่เรากำลังจะไปออกอะไรเงี้ย
ใช่ไง ครับ
เขาก็จะเอาขนมไปให้แบบไปฝากอะไรเงี้ย
ไหนฮะ มีไหมวันนี้
อ้าวทำไมวันนี้ไม่มีขนมนมเนยมาเสิร์ฟเลยอ่ะ
ไม่ได้บอกเราไม่ได้
วันนี้
เป็นความลับนะ
บอก เรากลัวบ้านแตก
วันนี้เรามา
จริง
ใช่
ทำหา
ใช่
เดี๋ยว
บ้านแตกแน่เลยอ่ะ
ใช่
ใช่
แต่มาก็ได้นะแต่เก็บตังค่าเข้า
เอาอย่างนั้น
จะได้ทุนคืนรายการ
ซื้อบัตรไทเก็ตเมเจอร์แห่อะไร
เขาบอกว่าคำที่พี่เป๊กเนี่ยชอบพูดกับเหล่านุชนะคะชอบพูดว่าคิดถึงก็มาหาอยากตามมาก็ตามใจอ้าว
มาก็มาเจอ อยากตามมาก็ตามใจไม่ว่างไม่เป็นไรแค่ส่งใจมาก็พอเอ้
เอ
แต่งเองอันนี้
ย
อ
แต่งเอง
อันนี้ก็คือเหมือนแบบช่วยๆ
นี่ไง
เนี่ย
กันแต่งไปเรื่อย
นี่คือคำอ้อน
อันนี้แหละคำอ้อนอันนี้เรียกว่าอ้อน
นี่เรียกว่าอ้อน
ๆอ้อนไหม
ไหนพี่เวลาพี่พูดกับนุชไหนพี่มองไปที่กล้องพี่พูดยังไงคะ
ใช่
คิดถึงก็มาหาอยากตามมาก็ตามใจไม่ว่างไม่เป็นไรแค่ส่งใจมาก็พอ
โอ้โหย
นี่ อันนี้เรียกอ้อนนี่แหละ
ละลาย ละลาย
อ๋อเหรอ
นี่แหละคือความ
เราเป็นเพลงสิเราเป็นเพลง คิดถึงกับมาหา
ก็มาหา
อยากตามมาก็ตามใจ
ก็มาใจ
เพื่ออะไรคุณแม่
เขิน เหมือนป้าคนหนึ่ง
เขินแทน
นะ เออเราก็พูดกับนุชอย่างนี้
ก็คือแบบเป็นเวลาไปอีเวนต์อะไรเงี้ยเราแบบไม่อยากให้ทุกคนจะต้องแบบ
อืม
มาแบบลำบากเพราะเราอะไรเงี้ยแบบบางคนเรารู้ว่าเขายังแบบเรียนหนังสืออยู่เขาเรียน
อืม
เรียนเสร็จเขาต้องกลับบ้านแต่บางทีก็มาตามเราที่อีเวนต์อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าจริงๆเอาทุกคนเอาตามความเหมาะสมเลยนะ
เออ
ที่สะดวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ที่สะดวกเวลาถ้าเกิดทุกคนว่างค่อยมาหา
เออ
ถ้าอยากตามมาก็ตามใจถ้าไม่ว่างก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับแค่ส่งใจมาก็พอ
อืม เออ
คือเอา
อุ้ยแล้วมันคล้องจองอ่ะเนาะ
จริงจริง
เท่าที่ทุกคนแบบไหวโอเคอะไรเงี้ย
เป็นแอร์จะพูดว่าแค่ส่งตังค์มาก็พอ
อะไร
เข้ามาจ้าเข้ามา
ผมแน่
นี่แหละฮะห้องรับแขกของเรา
เข้ามาเตียงกำลังนุ่มๆ
โอ้โห
โอป้า
เรียบ
โอ้ยโอ้โห
โอป้าต้อนรับโอป้า
หล่ออ่ะ
ดูดิ
ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวเชิญบนเตียงเลยครับพี่แป๊ก
เตียงลูก
ดูหมอนซะก่อนดูหมอนนะนี่หมอนพี่เป๊ก
อ๋อ
เป็น
ไง
แล้วก็นอนพิงกับปิกกี้อยู่อย่างนี้
ครับผม
เอางี้ความลับ5ข้อ
ครับผม
จะไม่เป็นความลับอีกต่อไป
เรียบร้อย
จะไม่เป็นความลับต่อไป
จะต้องโดนเปิดโปงค่ะ
เลือกเลยฮะ
เลือกเลยครับผม5คำถามฮะ
เราต้องตอบหมดอยู่แล้วป่ะ
ใช่
ใช่
งั้นเลือกทำไมอ่ะ
อันนี้ค่ะอุ้ย
ทีละเป็นลำดับครับเป็นลำดับ
อ๋อเหรอ
เป็นลำดับ
รู้สึกเจ็บปวดอ่ะ
อ่ะแอนเลือกให้พี่เป๊ก
ครับผม
เบอร์3ค่ะ
อ่ะถามเลย
จริงหรือไม่เมื่อเจอของที่ถูกใจคุณเป๊กจะตัดสินใจไม่ได้เลือกไม่ถูกจนต้องตัดสินซื้อของแบบเดียวกันและซื้อครบทุกสี
อืม
เป็นอย่างนั้นเหรอฮะ
ใครจะทำอย่างนั้นล่ะครับ
เอ้า
ชอบรถคันนี้จังเลยอ่ะเฮ้ยสีอะไรดีเอาทุกสีเลยละกัน
โอ้
ไม่ถึงอย่างนี้เหรอ
ริชอ่ะรวย
ไม่
Rich
อ่ะ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นครับส่วนมากจะเป็นพวกหมวกมากกว่า
อ๋อ
เอาหมว ก
แบบหลักร้อยอะไรเงี้ยเราถึงจะทำแต่ถ้าแพงเราก็ไม่ทำ
อ๋อต้องดูมูลค่าของด้วย
อ๋อถ้าหลักร้อย
หลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คือบางทีมันเคยมาแบบแจ็คเก็ตมันสวยมากน่ารักมากสีนี้ก็สวยอีสีก็สวยอะไรเงี้ยเลือกไม่ได้เป็น
เออ ตัวละ 4,000อ่ะสมมติตัวละ 4,000
อ่ะเลือกไม่ได้ ก็เอามาเท่าที่เขามี
อ้าวนั่นเนี่ยหมดเนี่ยหมดแผงอยู่ดี
แต่เขาบอกว่าทุกวันนี้แทบไม่ต้องซื้อของไม่ต้องช้อปปิ้ง
ไม่ต้องช้อปปิ้งเลยอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีเลยครับไม่ได้ไปห้างไม่ได้ไป
เพราะอะไรฮะ
คือเป็นแฟนส่งเสื้อผ้ามาให้ครับ
เฮ้ยดี
อุ้ย
แม้กระทั่งกางเกงในของคุณ
อ่ะ
กางเกงในด้วย
แล้วคุณรู้ไซส์เหรอฮะ
L อะฮะ
วิ
มี
อ้าวคุณผู้ชม
มีส่งคืนไหมฮะมีใส่แล้วส่งคืน
ไม่มีครับคือจริงๆแล้วไม่มันไม่ถึงขั้น
ของมาตีกลับเนี่ยเหรอ
มันไม่ถึงขั้นกางเกงในครับแต่
อ่า
บ็อกเซอร์
ว่าวันนั้น ไม่มีบ็อกเซอร์ก็ไม่มีแต่ว่าวันนั้นมีวันหนึ่งที่ไปทำงานที่ต่างจังหวัด
อ่า
แล้ว กระเป๋าเดินทางครับมันลืมเอาไป
เอา
อ่า
ก็เลยทวีตบอกว่าวันนี้ลืมเอาของ
กระเป๋าเดินทาง
กับลืมเอากระเป๋าเดินทางไปอะไรเงี้ยครับเขาก็ตีความได้ว่ากระเป๋าเดินทาง
อ่า ก็ต้องมี
ต้องมีอะไร
ทั้งหมด
อะไรในนั้น
บ้าง
ก็ต้องมีอะไรทั้งหมดก็มีกางเกงในด้วยอะไรเงี้ย
บ้าง เออ อ๋อยกเซตเลย
เขาซื้อไซส์ถูกให้ด้วยเหรอคะ
ไซส์ L
เขาก็เดาๆเอาจากที่เห็นแหละ
เขาก็จะใช่ครับ
เอ้ย
แล้วไปเห็นตอนไหนนะ
หนักหนักก้นหนักก้น
เราก็อ๋อโอเค
มันก็เลยไป L ตรงนั้นนะครับ
นะฮะ
ข้อแรกผ่านพ้น
มันไปก็คือดูมูลค่าของด้วยถ้าเกิดมัน
ครับ
อ่ะ
ไม่ได้แรงมากก็ซื้อได้หมดเลยอ่ะนี่ให้เราเลือกจริงเหรอพี่
เลือกให้เลยครับ
ไหนดูหน้าตา
อันนี้
ได้นะฮะ
ซีนี่เป็นไง
หมายเลข4นะครับผมอ่ะดูหน้าตา
กระโปรงชมพูจริงหรือไม่คุณเป๊กเคยโดนย้ายโรงเรียนถึง5ครั้งด้วยกัน
หุยแสบอ่ะ
แสบ มากวีรกรรมของคุณ
ได้จริงเหรอ
ใช่ครับโดนย้ายแบบโดน
ไล่ออก
เชิญออก
<laughs> เชิญออก
ไม่เอาเราไปพูดอย่างนั้น ย้าย
ย้ายย้าย
โอเค
อย่าไปตีความ
ใช่ครับย้ายย้ายออก
ด้วยเหตุผลว่าอะไรพี่เป๊ก
คือเป็นคนแบบว่า
วีรกรรม
มีวีรกรรมเยอะเป็นคนแสบๆ
อ๋อ
ขอหนึ่งเรื่อง
เลย
จักรยาน
จักรยาน
ไม่ใช่
รถอะไรที่ไปปาลงน้ำ
เอ้ยทำไมรู้อ่ะ
คุณเอารถของคุณครูไปโยนลงน้ำ
คุณยกรถคุณครูเหรอ
ไม่ใช่รถไม่ใช่รถดิ
เป็น
รถที่มันโหดไป
เป็นอะไรนะจักรยานหรืออะไรหรืออะไร
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์ก็พอ
มอเตอร์ไซค์อ๋อได้อยู่
ก็มอเตอร์ไซค์ไงรถมอเตอร์ไซค์
เออใครจะยกรถไปโยนลงน้ำบ้าเหรอ
ไม่หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ไงแอนก็นึกว่ารถ
ใครจะยกไหวอ่ะ
รถมอเตอร์ไซค์ไปทิ้งลงน้ำ
ครับเราไม่ได้ทำครับเราสั่งให้เพื่อนทำ
เอ้า
แปลว่าเราไม่ได้ทำ
ตอนนั้นกี่ขวบหรือปออะไรหรือมออะไร
ไม่บอกรายละเอียดเยอะแล้วกันครับแต่
ใช่
อ่าโอเคโอเค
รู้ว่าเป็น เด็กอะครับแล้วก็แบบว่า
ครับ
เด็กๆมากอ่ะ
เด็กมากเด็กมากยังคิดอะไรมากไม่
แล้วสาเหตุที่ทำนะพี่
คือโกรธงอนครูครับครูตีเราจนก้นแตกเลย
ครับ โอ้
ใช่
ตีจนก้นแตกเลย
ไหนดูซิมันราวถึง
คุณแม่ครับคุณแม่ครับ
ปัจจุบันหายหรือยัง
มันหลายปีแล้วฮะ
เอออ๋อนึกมันจะเป็นรอยอยู่
หลายปีแล้วครับ ก็
ครับผม
โดนตีจนอันนี้ครับแบบเสียใจโกรธครูเลยครับ
ทีมงานผมมีคลิปอะไรก้นแตกเหรอฮะหรือว่าอะไร
ผลิต Hello ผล
อาแพรวเหรอิ
ต
เฮ้ย
ผลิตนะคะก็จะมีวีรกรรมอยู่บ่อยๆให้เพื่อนได้เฮฮากันค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ เราไปดำน้ำกันค่ะ แล้วก็ ฝนก็ตกหนักมาก เรือก็โคลงเคงโคลงเคงนอนอยู่นะคะ
คงเคงคงเคง
แล้วได้ยินเสียงแบบเหมือนฟ้าร้องดังมากก็เลยออกไปดูนะคะ
คง เฮง
เห็นผลิตโชคค่ะ อยู่บนเรือที่เราคือบนเรือที่เราดำน้ำเนี่ยนะคะ ที่เรานอนเนี่ยแล้วมันจะมีเรือยางอ่ะปล่อยไว้ตรงท้ายเรืออีกทีหนึ่งออกไปก็คือฝนตกหนักฟ้าผ่าเปี้ยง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 ผลิตโชคค่ะไปอยู่ในเรือลำเล็กที่พ่วงอยู่นะคะ แล้วก็โพสท่าแบบนี้อยู่
ภาษาอะไรอะ
ว่าทำไมอ่ะ
ถามว่าเป็นอะไร
ละฝน
บอกว่ามีคนแอบถ่ายรูปอยู่ เฮ้ย ใช่หรอ มันไม่ได้เป็นแฟลชนะยู มันคือฟ้าผ่า
ฟ้าผ่า
แล้วก็ไม่รู้รอดมาได้ยังไงค่ะ ถึงทุกวันนี้นะคะ
โอเค
โอเค
ขอบคุณแพรว
อ้าวพี่นุ้มีคนแอบถ่ายรูปเหรอฝนตกไม่ใช่เหรอพี่
มัน
พลับพลับพลับ
มันก็เป็นฟ้าผ่าครับแล้วก็แกล้งเล่นเล่นกับเพื่อนนะครับไม่
อืม
อ๋อ
ได้แบบว่า
เรารู้แหละว่ามันคือฟ้าผ่า
เรารู้ครับแต่แกล้งเล่นเป็นมุกอะไรเงี้ยว่ามันคือแฟลชคนแอบเราถ่ายรูปอะไรเงี้ยปาปารัสซี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ในขณะที่ฟ้ากำลังแบบว่า
กำลัง
พิโรธ
ใช่เพราะว่าตอนนั้นทุกคนแบบกำลังเครียดว่าแบบเอ้ยเรือจะแบบเป็นอะไรหรือเปล่า
พิโรธ
เออแต่เราไม่เครียด
เราก็แบบ เราไม่เครียดเราทำให้ทุกคนแบบ
entertain
ชิลๆครับ
เนอะ
โอ้เป็นสายชิลเนาะ
แต่มันอันตรายนะพี่ไปอยู่เรือแพแบบ
สายชิลครับ
เขาเป็นบีชบอยเขา
นี่มันพ่วงไหมอ่ะ
บีชบอยก็ใช่ครับ
มีความคุ้นเคย กับคลื่น
กล้ากล้าครับ
นะครับผม
อาวีเลือกจ้ะ
ครับผม
ชุด
เหรอ ชุดแต่ละชุดนะครับ
หมายเลข5ค่ะ
จริงหรือไม่ที่คุณเป๊กเป็นคนติดผ้าเช็ดเท้ามากๆเอามาเช็ดหน้าหรอ
อะ
เอามาห่ม
ใช่ใช่เพราะว่าผ้าเช็ดเท้านี่จะต้องเลือกสีขาว
ฮะ ครับ
สีขาวสะอาดมากเลย
เออแล้ว
คือผมเนี่ยเป็นคนแบบเป็นคนโรคจิตนิดหน่อย
แต่ผ้าเช็ดเท้าพี่ยังไม่ได้เช็ดเท้าถูกไหมหรือเช็ดแล้ว
ไม่ได้เอาเช็ดหน้านะ อันนี้เมื่อกี้เป็นมุก
เชื่อนะ
เอามาเช็ดเท้าจริงๆใช่ไหม
เอาไปเช็ดเท้า
ใช่เป็นคนแบบมีความขัดแย้งกันนิดหน่อยคือ ไม่ชอบอาบน้ำ
อ่า
แต่ว่าเท้าจะต้องสะอาดอะไรเงี้ยคือที่นอนเนี่ยจะต้องเป็นสีขาวหมดเลย
เออ อาบน้ำดีกว่า ว่าอาบน้ำเลยดีกว่า
แก้ปัญหาที่ต้นเหตุใช่ไหมฮะใช้การอาบน้ำดีกว่า
ใช่ที่นอนผมเนี่ยเป็นสีขาวสะอาดนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดเท้าจะต้องเป็นสีขาวสะอาดแบบห้ามเลอะอะไรเลยครับ
อ่า
อ่า
แล้วก็แบบใช้อะไรเงี้ยถ้าเกิดเลอะปุ๊บเวลาไปที่ไหนอะไรเงี้ยเพื่อนทำเลอะหรืออะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็จะแบบ เฮ้ย
เตือน
เปลี่ยน
อย่าทำเยอะดิเปลี่ยนเปลี่ยน
แล้วเราไม่อาบน้ำอ่ะเราไม่คิดหรอกว่าไอ้ฝุ่นที่มันติดตามตัวเราทั้งวันอ่ะมันจะไปติดเตียง
เออ
นั่นแหละครับ ไม่ได้คิด
<laughs> มันถึงได้ย้อนแย้งไง
มันย้อนแย้งไง
เออ
มันย้อนแย้งมากนะ
ไม่อาบน้ำด้วยแล้วก็ไม่สระผมด้วย
ไม่สระครับแล้วก็ล้างเท้าเลย
แล้วเสื้อผ้าล่ะเสื้อผ้าเปลี่ยนไหมหรือว่าไม่เปลี่ยน
ละ
เสื้อผ้าแล้วแต่วันถ้าบางวันไหนมาก็ไม่เปลี่ยนลงเลย
อ่ะอย่างเช่นกางเกงคุณเนี่ยกางเกงคุณไปนั่งอยู่กับเบาะที่แบบ
ลงเลย
คนติด <laughs> ขี้ฝุ่นอ่ะขี้ฝุ่นติดอยู่นี่นะเกาะกลาง
<laughs> ขี้ฝุ่น
ครับ
แล้วคุณขึ้นบนเตียงอ่ะกับการอาบน้ำคุณเลือกอะไร
ขึ้นเตียงเลย
ต้องล้างเท้าอยู่ดี
ล้างเท้าก่อน
แต่ต้องล้างเท้าก่อน
ย้อนแย้งมากแต่ต้องล้างเท้าก่อน
ล้างหน้าไหม
อะไรก็ได้
ไม่ล้าง
ไม่ล้างหน้าแต่ล้างเท้า
บางทีก็ไม่ล้างบางทีก็ล้างครับ
แล้วมันมีที่มาจากอะไรเราต้องการให้เท้าเราสะอาดนะ
อ๋อเป็นย้อนแย้ง
คือแบบบางเท้าอะมันแบบ
พี่เป๊ก
เหนียวเหนียวไม่ค่อยชอบอะครับแต่ตัวเหนียวโอเค
อ๋อ อ๋อ
เป็นย้อนแย้ง
ครับผม
นี่คือฉายาใหม่เป็นย้อนแย้ง
เคยไม่อาบน้ำนานสุดกี่วันคะพี่เป๊ก
แค่ 2-3 วันพอครับแค่
สระผม
เฮ้ยเมืองนอกป่ะหรือเมืองไทยพี่
นั้นก็คัง
เป๊กแล้วจักรแล
เมืองนอกเมืองนอกเมืองนอกเมืองไทยก็เคย
เหม็นเปรี้ยวมา
เมืองไทยก็เคยอะ ไม่เอาไม่
อะไรอะแล้ว
ไม่เป็นไรฮะ
เอา
วันนี้กี่
ไม่เป็นไร
เอา
วันที่ไม่
ฮะ
ทำไมทุกคนกลัวเราแล้วอะตอนเนี้ย
อาบน้ำ นี่กี่วันไม่อาบน้ำนี่กี่วันไม่อาบน้ำ
เมื่อคืนอาบแล้ว
โอเค
เมื่อเช้า
เมื่อเช้า
ออกมาเลย
อาบไหม
แล้วไม่สระผม
ให้ตอบว่าอาบมา
ไม่สระผมนานสุดกี่วันพี่เพราะผมมันต้องนานกว่า
ไม่สระผมนี่อาจจะนานกว่า
ครับ
แบบมันบางทีถ้าอยู่ทะเลก็ไม่สระครับ
ไม่สระเลยนะ
เป็นอาทิตย์ได้
เป็นอาทิตย์ <laughs> ลงทะเลแล้ว
เออ
ไม่เพราะแบบบางทีเราลง
เหนียวเหนียวกันเลย
เออ
ทะเลมันโอเคแล้วไงแล้วลงสระต่อ
ไม่จริงใช่ไหม สิ่งที่ฉันเห็นมันไม่จริง
เป็นนาทีเลยเหรอ
ไม่จริงอะ
ไม่คือเรารู้สึกว่าเราทำตัวอยู่กับธรรมชาติแบบไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่อะไรอยู่เป็น beach boy อะไรเงี้ยบางทีก็อยู่กับธรรมชาติไปแล้วเดี๋ยวค่อยเสร็จเราค่อยอาบน้ำทีเดียวตอนกลับ
ก็อยู่กับธรรมชาติไปเลยใช่ไหม Cast Away ไปเลย
แล้วพี่นอนที่ไหนนอนที่ชายหาดไปเลยเหรอะคะ
ว่าอย่างนั้น
ไม่ครับนอนก็นอนที่ห้องธรรมดาครับ
อ้าวนอนโรงแรม
ก็ทะเลก็เดี๋ยวเหนียว
เออก็เหนียวเหนียวแหละ
ก็ทรายก็เต็มไปหมด
ไม่แต่เราลงแล้วลงสระต่อแต่สระก็เหนียวอยู่ดีใช่ไหมมี
อ๋อมีการ ล้างตัวหน่อย
แล้วความเรียนติดตัวอะไรอีกข้ามไปเลยปะ
เรา
ยิ่งพูดยิ่งไม่ได้ช่วย
เรามีภาพน่าจดจำของเราอยู่แล้ว
ข้อหนึ่งนะคะถามว่าจริงหรือไม่เวลานอนคุณเป๊กจะไม่ใส่อะไรเลย
เฮ้ย
พิสูจน์ไม่เชื่อ
เนี่ยขึ้นเตียงแล้วครับพี่
พี่ต่างตรงนี้เตียงแล้วตอนนี้มืด
ไม่มีคนอยู่เลย
ไม่มีใครเห็นเลย
นี่เราคนเดียว
ใส่แต่ว่าใส่จะใส่บ็อกเซอร์
บางๆพริ้ว
บาง แบบว่า
วิว
ธรรมดา
ๆตื่นมาเขาเคยออกมาทักทายมา
เอ้าไปขังตรงนั้น
อะไรอะแม่
ต้องถามคนปลุกอ่ะ
ได้เหรอ
อ้าว
คนปลุกแบบ
ก็มีคนปลุกด้วยไม่ล็อกห้อง
คนปลุก ใช่เพราะว่าต้องมีคนมาปลุกหลังๆคนปลุกเริ่มแบบ ตื่นตื่น
ไม่อยากจะมองไม่อยากจะมอง
ใครปลุกอ่ะ
มีสลับกันไปครับสลับกันไป
พี่ชวนหนูไปปลุกได้นะสลับกันสลับกัน
สลับกันนะ
เธอไม่ล็อกห้อง
เขาเป็นคนไม่ยอมตื่นไง
ไม่เพราะว่าถ้าเกิดล็อกห้องมันจะเข้ามาปลุกไม่ได้ไงครับ
อ่าล็อกไม่ได้
แล้วเธอไม่กลัวว่าเกิดเหตุอะไรยามค่ำคืนฉุกเฉินไม่กลัว
ฉุกเฉินได้ใด
กลัวเราจริงๆเราชอบล็อกห้องแต่ว่าถ้าเกิดเราล็อกห้องเราก็จะไม่ตื่นตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็จะไม่ล็อก
อ่า
ก็เรา
อ๋อต้องให้คนมาปลุก
ต้องให้คนมาปลุก
โอเค
พี่ไม่สามารถตั้งนาฬิกาปลุกแล้วตื่นเองได้
มันจะปิดเอง
มันจะ
มันอัตโนมัติ
เผลอไปปิดอะไรเงี้ย
อ๋อ
วางไว้ตรงมุมตรงห้องนู้น ให้มันปลุก
ไม่ได้ยินทีนี้
ก็สามารถเดินมาปิด
คลานไปปิด
การไปปิดแล้วก็มานอน
แล้วก็มานอน
นอน
ต่อ
ต่อ
ต่ออ่ะข้างล่างใส่บ็อกเซอร์ข้างบน
ไม่ใส่ครับใส่บ้างไม่ใส่บ้างอะไร
อ่า
ทำไ
ครับ
อ๋อ
มใส่ข้างบนและไม่ใส่ข้างล่างล่ะทำไมไม่ใส่ข้างบนและใส่ไม่ใส่ข้างล่างงงวะ
ทำไม
ใส่แค่
ทำไม
ไม่
ข้างบน
ทำไมเราใส่ข้างบนและไม่ใส่ข้างล่าง
ไม่ใส่แต่เสื้อ
เออ
ก็ได้ครับเดี๋ยวลองดูคืนนี้ก็ได้
พี่เอก
ไม่เชื่อแล้วคืนนี้ใส่ต้องส่งรูปให้พี่เอกดูด้วย
คุณแม่
โอ้โห
นะ
เดี๋ยวฉันไม่เอาเดี๋ยวฉันลงในกลุ่มไลน์
ลายบ้าแล้วเรา
อยากรู้แปลว่าคุณแม่ใส่แต่เสื้อไม่ใส่ท่อนล่างเหรอคะ
ใส่หมด
อ๋อใส่หมด
จริงๆแต่ถ้าเกิดว่ามีใครนอนด้วยก็ไม่ใส่เพราะว่าเสียเวลา
ตอนนั้นพี่ก็ใส่
อะไร ก็ไม่เป็นผัวเมียนี่
บ็อกเซอร์สีอะไรครับที่ชอบใส่ครับ
มีเยอะครับมีหลายเฉดเลยครับก็
อ่า
สีทั่วไปครับ
มี Fifty Shades ไหมคะ
ตอนแรกเป็นสีขาวนะฮะ
Fifty Shades อะครับ
ตอนแรกเป็นสีขาวอีก2วันเป็นสีเหลือง
อ๋อเพราะว่ายังไม่ได้อาบน้ำเหมือนเดิม
เริ่มเน่าอะ
เขาไม่ค่อยถอด
กลับมาที่คำถามแรก
ไม่แล้วใส่บ็อกเซอร์คือมีสีโปรดไหมต้องเป็นสีขาวสีอะไรไหมพี่
ครับ สี น้ำเงินอะไรเงี้ยครับสีน้ำเงินสี
ๆน้ำเงิน
เป็นผ้าคอตตอนหรือว่าผ้าใยไหม
เดี๋ยวบ็อกเซอร์ใหญ่ไหมอะตื่นเช้ามานี่โอ้โหอลังจางเลยนะ
เป็น cotton
ลื่นลื่นเหรอ
cotton หรือลินินอะ
ซาติน
ผ้าพริ้ว
cotton หรือลินิน
คอตตอนเถอะ
ลินินลินิน
ลินิน
ลินินด้วย
ลินินริส
ลินิน
พริ้วพริ้วสุด
อ่ะ
พริ้ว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 
สุดท้าย
นะฮะคำถามสุดท้ายครับหมายเลข2ครับผม
จริงหรือไม่ครั้งหนึ่งคุณเป๊กเคยแกล้งคนดูแลด้วยการแอบเอายานอนหลับให้กินเพื่อที่จะหนีไปเที่ยว
อุ้ยหลายอ่ะ
คือแกล้งเล่นๆเฉยๆครับเป็นขำ
ทุกวันนี้เขารู้ตัวหรือยังคะ
โดนวางยา
ๆยังไม่รู้เลยไม่ได้บอกเลยรายการนี้รู้ได้ยังไงครับ
เอาแล้วไง
เขาอาจจะรู้แล้วก็ได้
เอาแล้ว
หลายอ่ะ
นั่นแหละครับ ความลับของเพชรก็ไม่เป็นความลับอีกต่อไป
วีรกรรม
ซึ่งตอบหมดเลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเขย่าเซมซีหน่อยเป็นชื่อใครคนนั้นต้องโดนทำโทษแต่ถ้ามีชื่อพี่เขย่าใหม่
เอาได้พี่แอร์
ไม่ได้ ไม่ได้ พี่เป๊กเขย่า พี่เป๊กเขย่าให้ดูหน่อย
พี่แอร์มาแล้วบทลงโทษ
เล็งมีนี่
พี่เป๊กเขย่าให้ดูหน่อยแล้วอยากรู้ อีวีว่ะเห็นไหม
อีบี
แต่วันนี้พี่แอร์ขอบคุณมากครับ
แกเพราะว่าวันนี้เนี่ยบทลงโทษของเราเนี่ยก็คือกะปิอมยิ้ม
อีบีดอนอีดอน
ต้องโดนหน่อยวันนี้พี่เป๊กเขามาทำแล้วกับเมนูหมูผัดกะปิวันนี้นะคะเดี๋ยววีจะกินกะปิ
ก็มีอมยิ้มจ้ะครับอ่ะ
อมเลยวี
คือไม่ถึงขนาดต้องกินมั้งแค่
อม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 
ชิมหรือเปล่า
อมไปเฉยๆอมไปเฉยๆ
อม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 เลีย
no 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 อย่ากินเลย
เอาลิ้นดุนนะเอาลิ้นดุนนะ
แกล้ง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 ยังไม่โดนลิ้น ยังไม่โดนลิ้น
แหมก็เค็มอยู่แหละลองไหม ลอง